ค่ะก็เป็นคาบวิชาสังคมศึกษานะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อของหน้าที่พลเมือง ซึ่งหน้าที่พลเมืองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้อง ปฏิบัติกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาอย่างจริงๆจังๆวันนี้ครูก็มี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนได้ทำกันก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะใช้แอป Seesaw เป็นหลักนะคะ
นะครับก็โดยที่ครู assign งานไว้นะครับ อันดับแรก ให้นักเรียนถ่ายภาพเพื่อนที่คิดว่าแต่งกายถูกเรื่องที่สุด โดยใช้ฟังก์ชันเกี่ยวกับ photo นะครับ ถัดมาให้นักเรียนวาดรูปอะไรก็ได้ที่สื่อถึงการเป็นพลเมืองที่ดี โดยใช้เครื่องมือเกี่ยวกับ drawing นะครับ ข้อที่ 3 คือให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ และบอกข้อดีอย่างเดียวนะครับ ของการเป็นพลเมืองดีมาคนละหนึ่งข้อ โดยใช้เครื่องมือวิดีโอนะครับ ถัดมาให้นักเรียนส่งภาพเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยใช้เครื่องมือการอัปโหลด และต่อมาคือให้นักเรียนบอกคุณลักษณะของพลเมืองที่ดีมาอย่างน้อย 2 ข้อนะครับ โดยใช้เครื่องมือโน้ตในการเขียนนะครับ และสุดท้ายคือให้นักเรียนส่งลิงก์การเป็นพลเมืองดีฉบับสามารถจากใน YouTube นะครับ โดยใช้เครื่องมือลิงก์ครับ
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ.